สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวคีย์บอร์ดตัวนี้กันผมชื่อเป็นคีย์บอร์ดเอ้ยเป็นคีย์บอร์ด gaming รุ่นแรก และเป็นคีย์บอร์ด gaming ที่มีไฟรุ่นแรกของผมในชีวิตนะ ซึ่งมันก็คือ นับเป็นคีย์บอร์ดของนับรุ่นวาอะไรสักอย่างเนี่ย มันเป็นคีย์บอร์ดราคาถูกที่ผมได้มานะ เนี่ย MK19 นะฮะ นี่ฮะ เป็นคีย์บอร์ดคุณสมบัติมันก็คือมันจะรองรับไฟได้3สี แต่มันจะไม่ เหมือน RGB ทั่วไปที่แบบเคลื่อนที่ได้อะแบบอัตโนมัตินะฮะ ซึ่ง เห็นว่า เห็นช่องที่รีวิวคีย์บอร์ดกันไหมอ่ะเขาจะแกะตัวนี้ออกใช่ไหม แต่ผมไม่กล้าแกะนะ กลัวพัง กูไม่กล้าใส่กลับด้วย ผมไม่เชี่ยวชาญนะ เนี่ยคีย์บอร์ดตัวนี้รองรับได้ยัน Windows XP เลยนะ โคตรโหดเลย นะ จนถึง Windows ที่เราใช้กันปัจจุบันนะ เนี่ย คีย์บอร์ดตัวนี้นะ ซึ่งความสามารถพิเศษอีกอย่างก็คือ มันสามารถ ทำให้ไฟกระพริบได้ โดยการที่เราจะต้องกดปุ่มแสงกับ FM นะฮะ เราจะกดให้ดูนะครับผมครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม นี่ไฟก็จะดับ แล้วก็จะมาอะไรอย่างนี้นะ สวยงามนะ ถ้าไม่อยากจะให้เรืองแสงธรรมดาเรากดปุ่มนี้ได้ แต่ถ้าใครไม่อยากให้มีแสงแบบนานเกินไปก็ปิดอย่างเงี้ย แล้วก็เปิดได้ก็ เนี่ยโหสุดยอดไปเลยนะฮะ เหมาะกับมือใหม่มากๆนะฮะตัวนี้นะฮะ ซึ่งคีย์บอร์ดนี้อยู่ในราคา 290 บาทนะ ซึ่งผมบอกเลยคีย์บอร์ดราคาถูก gaming อย่างนี้มันก็ไม่ได้ดังไม่ได้พิมพ์เราไม่ได้เปิด macro อะไรนู่นนี่นั่นอย่างคีย์บอร์ดราคาแพงขึ้นไปอย่าง Nabu X 30 Terminator นะ อันนี้ไม่เหมือนเลย ตัวนี้มันออกปีที่แล้วนะ แต่ผมเพิ่งได้มาปีนี้นะ ก็เลยอยากจะเอารีวิวนะฮะ เราจะมาทดสอบการพิมพ์นะฮะว่าจะ พิมพ์ได้เสียงดังและเร็วขนาดไหนนะ เรา ไปทดสอบกันเลย คีย์บอร์ดนี้มันไม่ค่อยดังนะ เป็นคีย์บอร์ดปุ่มยางนะฮะ ซึ่งมันก็ดังได้กว่าไอรุ่นโอเคอร์2ไอ320 บาทที่เป็นคีย์บอร์ดที่มัน gaming ไม่ได้ gaming จ๋าอะไรมากมาย ก็แค่เรื่อง ไฟเรืองแสงธรรมดานะฮะ มันก็ไม่ได้ต่าง เอ๊ะมันก็แพ้ตัวนี้นะฮะ อ๋อ ง่ายครับ นี่เป็นการพิมพ์ที่รวดมันก็พิมพ์ได้เร็วนะ แต่มันเร็วไม่ได้มากอะไรมาก เพราะว่าคีย์บอร์ดราคาถูกมันจะไม่ได้มีคุณสมบัติอะไร เยอะสักเท่าไหร่นะ แต่ก็พิมพ์ได้มันมือดีสำหรับการเอาไปเล่นเกมอะไรต่างๆเนาะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะเอาคีย์บอร์ด เราลองพิมพ์แรงกันดูไหมเผื่อมันได้ มันก็ดังมันก็ไม่ค่อยดัง มันก็เท่าเดิมนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอารุ่นเก่าที่ใช้มาลอง test เสียง นี่ครับคือคีย์บอร์ดไฟตัวนี้นะฮะ ซึ่งบอกไว้เลยมันก็แค่เรืองแสงธรรมดานะฮะ มันก็แค่ไฟสีแดงมา แต่ผมจะไม่เปิดนะกูขี้เกียจเปิดนะ ถ้าอยากจะเห็นไฟคีย์บอร์ดตัวนี้ไปดูคลิปรีวิวคอมกันแล้วกันนะ เรามาดูสภาพคอมตัวนี้ก่อนเป็นยังไงนะ ดูฮะ สังเกตได้ว่าจะมีใยแมงมุมขึ้นนะฮะ กูไม่น่าเลือกเคสนี้เลย น่าจะเลือกเคสที่มัน RGB นะ แล้วจะฝาหลังมันจะเป็นกระจกนะ สวยๆ งามๆนะ ซึ่งบอกแล้วใช่ไหมว่าเคส RGB ที่ผมไปซื้อที่ร้านนั้นน่ะ ร้านเดียวกันที่ผมไปซื้อคอมอ่ะ มันราคาแพงนะ เราจะมา test เสียงกับคีย์บอร์ดตัวเก่าที่ผมใช้กันนะฮะ ซึ่งเราเห็นได้ว่าคีย์บอร์ดตัวนี้น่าจะดังกว่าไปนิดนึงนะ เราจะมา test เสียงกับตรงนี้ดีกว่านี่ตรงนี้ delete นะฮะไปสักอย่างนะ เราจะกดแบบดังๆกันเลยนะผมไป มันก็ดังอยู่นะ เรามาดูปุ่มตรงนี้กันครับผมโอ้ยเอาไป ดังดีนะฮะ อันนี้ดังกว่านะฮะ สุดยอดนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะ โอเคสำหรับคลิปนี้เรามีกันแค่นี้นะฮะ เรามา test เสียงกัน ก็มีประโยชน์นะ มารีวิวคีย์บอร์ดเกมมิ่งรุ่นแรกที่ผมมีใช้มันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด like และ subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย